ที่สามีต้องไปหาอดีตภรรยา สามีกบปภัสรากับอดีตภรรยารักเข้าใจเชื่อใจสำหรับกบปภัสราชีวิตคู่ก็ไม่มีอะไรต้องหวั่นไหวหากเอ่ยถึงครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักจะทำให้ใครหลายคนแอบอิจฉาค่ะหนึ่งในครอบครัวนั้นคงไม่พ้นครอบครัวของนักแสดงมากฝีมือที่เป็นดีกรีถึงมิสไทยแลนด์เวิลด์ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เรากำลังพูดถึงกบปภัสราเตชะไพบูลย์กับสามีสุภาพบุรุษเอ๋พรเทพเตชะไพบูลย์ทั้งสองคนใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาถึงตอนนี้นะคะ สิบห้า ปี โดยมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนนั่นก็คือน้องเหนือดิษรยาเตชะไพบูลย์ที่ยิ่งโตก็ยิ่งสวยเหมือนคุณแม่ค่ะและกำลังเดินตามรอยคุณแม่กบในฐานะนักแสดงประเดิมละครเรื่องแรกคือแม่ดอกรักเร่ทางช่องหลากสีนั่นเองถามถึงพี่เอ๋พรเทพตอนนี้ยังทำงานด้านการเมืองอยู่หรือเปล่าคะหลังจากพี่เอ๋ลาออกจากการเป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะพี่เอ๋ก็ตั้งใจว่าอยากจะอยู่กับลูกดูแลลูกให้ดีส่วนงานอะไรต่างๆการเมืองก็ผลัดเปลี่ยนไปให้ลูกชายเป็นคนดูแลและ คือเป็นครอบครัวแรกของพี่เอ๋เราก็สนิทกันมากๆค่ะซึ่งอย่างมีเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสวันเกิดพี่เอ๋ลูกๆก็จะมาเราก็มีความสุขดีซึ่งก็มีหลายคนเห็นภาพแบบนี้ก็จะบอกอิจฉาคุณพรเทพจังเรียกได้ว่าครอบครัวเราดีมากๆตัวกบเองก็อยากจะแนะนำว่าการดูแลครอบครัวให้ดีไม่ให้มีปัญหาคือเราต้องเลือกว่าเราอยากใช้ชีวิตยังไงเรียบง่ายยากหวานขมมันก็อยู่ที่ตัวเราเองอย่าเปลี่ยนตัวเองจนเราไม่มีความสุขก็พออยู่กันอย่างเข้าใจกันค่ะ